ด้านรองปลัดกระทรวงมหาดไทยนะครับได้นำคณะกรรมการตรวจสอบ ซึ่งก็พบนะครับห้อง control CCTV ถูกงัด มีการตัดระบบไฟฟ้าและก็รวมไปถึงระบบน้ำด้วย ส่วนทรัพย์สินอื่นๆนั้นยังไม่สูญหายครับ วันนี้นายประภาสบุญยินดีรองปลัดกระทรวงมหาดไทยพร้อมด้วยคณะกรรมการ3ฝ่ายประกอบด้วย ทหาร ตำรวจ และผู้ชุมนุมม็อบประชาธิปัตย์ได้เข้าตรวจสอบความเสียหายภายในกระทรวงมหาดไทย หลังจากถูกม็อบประชาธิปัตย์ยึดมานานกว่า 6 เดือน จากการตรวจสอบดังกล่าวนั้นไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการณ์ขณะที่นายถาวรเสนเนียมแกนนำม็อบประชาธิปัตย์ได้เดินทางมาเพื่อขอเลื่อนการเข้าไปตรวจสอบในวันนี้เพราะติดการชุมนุม แต่ทางคณะกรรมการยืนยันจะดำเนินการตามหมายกำหนดการเดิม นายถาวรจึงได้ร้องขอให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบด้วยความตรงไปตรงมา ภายหลังจากการตรวจสอบนายประภาสเปิดเผยว่าจากที่เจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆรวมทั้งชุด EOD และสุนัขตำรวจ K9 เข้าตรวจสอบไม่พบวัตถุระเบิดแต่อย่างใด ส่วนการตรวจสอบทรัพย์สินยังไม่มีทรัพย์สินทางราชการใดสูญหาย โดยพบเพียงมีการงัดประตูที่ตึกหน้าและตึกศาลาว่าการกระทรวงถูกตัดกุญแจเพื่อเปิดไปยังห้อง control CCTV และก็รวมไปถึงการตัดระบบไฟฟ้าและระบบน้ำ ส่วนทรัพย์สินส่วนตัวของข้าราชการนั้นต้องมีการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง นายประภาสกล่าวอีกว่าชุดตรวจร่วมจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย โดยวันพรุ่งนี้จะจัดเจ้าหน้าที่อาสาสมัครจำนวน 200 คน และกำลังเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดจากกทม.รวมทั้งรถฉีดน้ำในการทำความสะอาดพื้นที่ ก่อนจะเปิดให้ข้าราชการเข้าทำงานได้ตามปกติ ทั้งนี้ปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กำชับด้วยนะครับว่าหากมีทรัพย์สินข้าราชการชำรุดเสียหายให้จดบันทึกรายการเพื่อแจ้งให้ผู้ที่เกี่ยวข้องรับทราบและนำไปดำเนินคดีคิดค่าเสียหายต่อไป